All these bitches flows up underneath me. I be smoking, so they call me Young Nicky Chimney.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณใจส้มนะคะ
I, I, I give zero
หล่อนมาก
zero chillin'
หล่อนมาก
Cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell
ทำเสียงยิ่งหลอนจริงมาบูไฮค่ะ Once comes to wieder nach Hamburg. I think maybe this December again. I want to go more often, but I have to work <laughs> in Thailand. หล่อนยังเสียงจริง แม่นี้ดูดีจังเลย ชอบเหรอคะ มันกันแสงค่ะ มิสฟิลิปปินส์ค่ะ I want to I want to แว่นมานี่มา เออ
With the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of flow.
ไหนบอกจะไม่ใส่ไหมจะไม่ใส่แว่นแต่ว่า เอ่อ อันนี้เป็นแว่นกรองแสงค่ะ มันก็ มันดีกว่าแว่นสายตานะ เป็นสีรูปนะคะไม่หานะอย่าไปจูบเหมือนกันนะ นี่เชลยังแบบคิดชุดวันที่แปดไม่ออกเลย นี่แหละนี่แหละ มาอยู่ด้วยกันค่ะ ใช่ค่ะ มาอยู่ด้วยกันนะคะสิบสี่ได้ยังเงาเงามาอยู่ด้วยกันจ้าสิบสี่มีธีมเสื้อสีไหนไหมจ๊ะห้าสิบสี่หรอคะพี่พลอย อืมเชลก็ไม่แน่ใจว่าเขามีขายเสื้อขายอะไรไหม ไม่ขออะไรมาก ขอสัญลักษณ์ด้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมคู่หรือด้อมเดี่ยว ขอแบบ ขอแบบ เดี๋ยวค่อยคิดธีม เดี๋ยวขอถามเบลก่อนว่า อยากเห็นใส่อะไรกัน Did you got new serial movie? Not yet. It's uh, not in the main role upcoming, but I am not in the main role. Yeah, not yet. สิบสี่สอบเลเวลเขตเทเลอร์จริงเหรอ Happy Birthday นะจ๊ะ I wish I can go. ทุกคน Yes. Thank you for follow ค่ะ คุณหลิง พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ Serious movie would be better worldwide. Anything. I'm the actress, so I cannot, like, you know choose by myself. เอสเผยผมค่ะเผยป่ะ เอาล่ะ ลิ้นน่าจะพันละ จะไปนอนแล้วนะเจอกันเดือนหน้าเลยเหรอ เดือนหน้าคือเดือนนี้หรือเปล่ากุมภาหรือเปล่า นี่กุมภาแล้วนะ อันนี้แอบไปเติมมามามาเติมหน่อยมาเติมหน่อย ขอบคุณใจส้มค่ะ พี่จะป๊อกเหมือนกันเลยเชลก็จะไปแล้วพี่เอ๋ I will rewatch your scene in <gasps> Thank you นาราฝันดีนะฝันดีนะคะ พี่มิโยสายลมบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนไหนๆนะ อ่านทุกเมนนะจ๊ะไหนๆนะคะ ไปนอนก่อนนะวันนี้ไว้มามาไวกันนะคะ คิดถึงนะคะ Love you guys. Get some rest. อย่าดื้ออย่าซนกันนะจ๊ะ รีบนอนนะ โอเคไหม <laughs> Good night ค่ะ มันเริ่มตาแห้ง เพราะวันนี้แบบใช้ตาเยอะไปหน่อย ไลฟ์ด้วย Good ค่ะเบียน Kiss Love you. Good night จ้ะ <laughs> รีบนอนกันนะ บ๊ายบายนะคะ หลับไม่ฝัน ไม่ฝันร้ายนะนะก็เยอะๆรีบนอนนะจ๊ะ <laughs> นี่มีมีใบปะใบจ้ะ ขอบคุณน้องขวัญค่ะ Thank you for the gift นะ Love you.